ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ combo เฮ้ยยายเออได้1 kill หุยวัน ตายไหมตายไหมจับมึงได้แล้ว ปับแตก ปังนี่กูล้าใครได้ไม่รู้อุ้ยได้2 kill เฮ้ยนี่มันควันนี่ว่าเห็นควันแล้วนึกถึง Smokebux ร้านบริการเติม Robux ระบบ ID บวก pass และจำหน่ายไก่ตันและยังมีกล่องสุ่ม Robux ด้วยนะครับและก็รับกดผล game pass เนี่ย rate 15 เลยนะครับก็อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยคือพี่แบบคิดถึงคนดูมากเลยครับผมไม่ได้ลงคลิปมาตั้ง5วันเลยนะครับก็ช่วงนี้ก็หยุดยาวนะผมว่าจะลงคลิปให้หมดทุกวันเลยนะช่วงที่เป็นวันหยุดเนี่ยผมจะลงคลิปให้หมดเลยช่วงเวลาเงินทองอ่ะทุกคนเข้าใจป่ะผมว่าต้องแบบทำงานหาเงินนิดนึงนะครับผมก็โอเคสำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็พี่ก็จะมาเล่นเซตที่แบบว่าเซตที่ผมไม่เคยเล่นเลยดีกว่านะผมไม่เคยเล่นเลยไม่เคยคิดอยากจะแตะเลยดีกว่านะก็คือหมัดมังกรนะครับนี่อันนี้คือหมัดมังกรนะคือผมแบบไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่อ่ะผมไม่ถนัดนะผมถนัดแต่ superhuman ถามว่าเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้นะครับทุกคนส่วนดาบเนี่ยผมจะไม่เล่นเป็นซูซุยนะเพราะซูซุยเนี่ยคนดูคงเบื่อแล้วเพราะว่าผมแบบเล่นซูซุยให้ดูบ่อยแล้วไง ผมจะเล่นเป็น Spiky นะครับอ๋อแล้วมันเปลี่ยนไม่ได้โอเคได้ละ Spiky Trident นะครับนี่เลยอันนี้นะครับก็ ใครอยากให้ผมเล่นเซตไหนเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์คลิปนี้ถึง100ไลค์พี่ขอแค่100ไลค์เท่านั้นคลิปนี้โอเคส่วนผลเนี่ยผมจะเล่นเป็นผลหนวดดำแล้วกันนะส่วนใหญ่มันก็เล่นหนวดดำกันหมดแหละเพราะมันเป็นผลล็อกนะทุกคนแต่ว่าผลหนวดดำเนี่ยมันก็ยังแหลกอยู่นะทุกคนคือมันแบบ มันไม่แก้เลยอ่ะเนี่ยผมไม่เข้าใจเนี่ยมันก็แต่มันก็ได้อยู่เดี๋ยวผมจะพยายามไม่ค่อยกด F มากแล้วกันนะ มันจะได้ไม่ต้องแบบอันนี้ก็คือเซตที่ผมเล่นทั้งหมดเลยนะครับอันนี้มันมังกรแล้วก็ผลหนวดดำแล้วก็ดาบ Spiky Trident นะประมาณนี้คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ถึง100ไลค์นะครับถ้าถึง100ไลค์เนี่ยเดี๋ยวพี่จะ เล่น เซตอะไรก็ได้ตามคนดูนั่นแหละเอาจริงอันนี้ก็เล่นเซตตามคนดูนะเคยเห็นคนดูขออยู่ เฮ้ยผมได้คนสู้ว่ะได้คนสู้มาเอาเฮ้ยปิง มาครับมาครับน้องอ๋อเนี่ยเขากำลังเปิด PVP โอ้โหมันก็ให้กูวิ่งใส่ skill ทำให้กูเสีย skill มาอ่านมาก เฮ้ยน้ำแข็งด้วย เดี๋ยวนี้ น้ำแข็งนี่เล่นฮิต ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ combo เฮ้ยยายเออได้1 kill หุย one shot เลยว่ะเมื่อกี้นี้ เชื่อ combo แม่งโคตรแรงมาดิครับโอ้ยแหลกแหลกแหลก เฮ้ยโปเดี๋ยว ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วแดดขนาดนี้ไอ้เหี้ยคนดูดูมันแดดดิเอาเฮ้ยผมได้คนสู้แล้วผมได้คนสู้แล้วมาครับ เอาเฮ้ย โดนครับ อ้าวเอ้ยผมกดผิดนี่หว่า โอ้ยโดนเลย เอาไม่โดนเอ็งมันนี่เจ้าหนูโอ้ยกด X ไม่ติดอีก โอ้เขาหนีผมอย่างเดียวเลยวะ โดนไหมครับโดนครับโดนโดน โดนครับโดนครับแตกไหม ตายไหมตายไหม เฮ้ยมานี่ อ่าฮะมาดีกว่าครับมาผมยอมโดน skill มันได้ไหมนี่ โดนโดนโดนนี่ไงครับเอ้าไม่โดนอีก ไปไหนไปไหน ไปไหนจ้าโอ้ยเชี่ยโอ้ โอ้ยโอ้โหอย่า one shot นะ นี่ โอ้ยโดนยัดโดนยัด มาครับมาคลิปนี้พี่ขอ100ไลค์นะครับคนดูกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ชนะไอ้นี่ด้วยนะ เพราะยังไงผมก็ต้องชนะอยู่แล้วนะครับพี่มันเก่งอะครับน้องพี่มันเก่ง ดึงไม่ได้อีกแม่งเอ้ย มาดิครับยัดโดน ยัดโดนนี่ไงยัดโดนไหมเชียร์ละเชียร์ละ
Nope.
เอ้ยโหเส้นนี้เส้นนี้ เช็ดนี่ไงโดนโดนโดนหมัดมังกรหมัดมังกรงูเลื้อย ฟิวไม่ใช่ superhuman ชึบ โอ้โหนี่ไงเคนหนาคิดว่าเคนหนามากมั้งคิดว่าเคนหนามากมั้งโอ้โห ผมใช้โซ่ไปแล้วนี่หว่าลืม มันต้องกด F นะโอ้ยโอ้ยชิดไม่นะไม่นะ โอ้ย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  โอ้ยเชี่ยโอ้โหเกือบโดนเกือบโดน เฮ้ยโดนนะโอ้โหแม่งเอ้ยเสียดายว่ะ โอ้ยเชิดจับโดนได้ไงวะเนี่ย อ่าฮะโดนครับ บึ้มหัวแตกหัวแตก มาดิครับ มาดิครับ มาดิครับผมตายไหมโอ้โหมันเปิดเคนได้อีกเหรอ จะหนีไปไหนครับ ฮัลโหลนี่ไงโอ้โหไม่ติดอีก
Nope.
มันน่าจะติดนะเมื่อกี้เนี้ย แบบติดเหมือน superhuman นะ จับได้แล้วกูจับมึงได้แล้ว ปับแตกอุ้ยโอ้โหได้16,000เลยเหรอตัวไหนเนี่ยโอ้11 ล้านโอ้โหได้16,000เลยนะครับได้แบบค่าหัวเต็มอะแค้นป่ะน้องโอเคครับมา ไอเด็กนี้มันขี้แค้นนะมา พี่ถือว่าพี่ให้โอกาสเองแล้วกัน ถือว่าพี่ให้โอกาสเองเฮ้ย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  what the fuck เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย one shot one shot one shot อย่า เชื่อละโอ้ย เหมือนมันเรียกเพื่อนมาช่วยอ่ะไปดีกว่า เอาป้าน้อง โอ้ยเชี่ย ฮึบอึบ ปังนี่ไงกูล้าใครได้ไม่รู้อุ้ยได้2 คิวโอ้ โหโคตรคุ้มได้2 คิวอิ่มเลยอ่ะอิ่มเลยมาครับน้องเมื่อกี้พี่อิ่มแล้ว โอ้โหเฮียถ้าเกิดกูลงมาลีนี่ก็คือกูอิ่มเลยอะแต่นี่คือผมลงโจรไว้ก่อนไงกันโดนลุม ปรับเฮ้ยมันเปิดเคนได้ว่ะ ดักดักดักกูอยู่นี่ครับ อ๋อพลังงูเลื้อยไป เลื้อยโดนไหมไม่โดนอีกโอ้โหพลังงูเลื้อย งูเลื้อยพี่มาแล้วน้อง ปรับเอาอยู่ไหนวะ ไม่โดนอีก ไอ้เชื่อแล้วเชื่อแล้วเชื่อแล้วโอ้ยโดนยัด หนีทัน งูเลื้อยงูเลื้อยไม่โดนอีกพลังงูเลื้อยพี่ อ่าฮะเสร็จพี่ครับเสร็จพี่ เสร็จพี่โอ้โหเคนหนาจัดไอ้เชี่ย เอามา พลังงูเลื้อยเลื้อยไม่โดน เลื้อยไม่ถึงด้วย จะหนีไกลถึงไหนวะเนี่ย เฮ้ยน้องอย่าหนีดิเฮ้ย โอ้โห โอ้โหเฮียมันหยุด skill ผมด้วย โอเครอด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  โดนครับโดนโดนโดนโอ้โห เคนหนาสัตว์ อ่ะโดนอีก เอาอยู่นี่ เชื่อแล้วเฮ้ยเฮ้ยจะแตกผมจะแตกผมจะแตก นี่ไงโดนไปดีโดนไปดีโดนไปดี เอา skill สดเหรอครับเฮ้ยโดนด้วยเอ้าชนะไหมเอ้า โอ้โหเหี้ยผม skill สดโคตรแม่นอะเมื่อกี้เนี่ยเหี้ยโดนได้ไงวะไม่คิดว่าจะโดนด้วยซ้ำ โคตรตึงไอเปอร์มันตึงจริง มานายอีกสักคนมา ครับ เริ่มเลยครับเริ่มครับเริ่ม แค่ไหนอะ โดนไหมโดนครับ 3,000 เต็มๆหมัดมังกรนี่มันก็แรงนะทุกคน เชื่อมันตัดเคนโคตรเยอะอะผมว่า โอ้ ชิบหายละ โอ้ยโอ้โหมาเล่นตัดเคนแบบนี้ อย่าเพื่อนขอร้องเอ้ยอุ้ยอันนี้สายผล มาดิมา เฮ้ยมึงจะตามกูทำไมผลเงาไอเวน เป็นที่อะไรครับเนี่ย ดึงมาสักตัวดิ นี่ไงได้ตัวหนึ่งโอเคครับผมได้แล้วโอเคครับคนดูผมว่าสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ดีกว่านะครับก็ถ้าเกิดใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe พี่ด้วยใครอยากให้พี่เล่นเซตอะไรเนี่ยคอมเมนต์มาไว้ได้เลยนะครับก็ผมกลับมาทำคลิปแล้วพรุ่งนี้ก็น่าจะมีคลิปลงเหมือนเดิมปกตินะคลิปนี้พี่ขอ100ไลค์นะครับโอเคครับผมบ๊ายบายครับจุ๊บมั่ว